แตกได้บ่
หมุนนั่นครับ
มุนแล้ว
สุดท้ายพอดีเหลือ10 บาท
ไหนดูมาเบิ่งตัวเลขด้วยนี่วะนี่
บ่มี
บ่มี
มุนนับยับเลย
มุนนำยับ
บอลเลขมันอยู่หันละแต่มันมุน
มันมุน
มุนเลยมุนเลยมาสิเห็นเนาะ
เห็นแต่ยังแปด
นี่แปดอีหลี
แปดกับหกหรือบางช่วง
เห็นอยู่
โอ้น่ะเห็นเห็นเห็นน่ะ
ว่ามันเลขหกเหรอ
นี่ดิ
มันมีอยู่มันแตกมันมุน
แตก
8กับ6บ่โอ้ยขาดโพด
แปดกับหก
แห้งโพดบ่
อีกตัวนึงเป็นตัวใด
บางสุดท้าย
เออ
บางสุดท้าย
ว่าแปดกับหกกันล่ะ
ตึ้มเลย
68
68
68
เอาไปนั่งสารปฏิปต่อ
เออ
มาแต่
มันมีสามตัว
แต่ว่านี่ก็หกอะเด้
เอาเบิ่งมาลุ้นเลขทูปบัดนี่เอาเบิ่งดูเบิ่งดูผู้ใดตาดีน่ะ
6กับ8ลาน
6กับ8
จะ8ละตัวสุดท้าย
เออแม่นแปด
8 8เห็นคักนั่นบ่
แอกแอกมาจุดอันนั้นของแอกน่ะ
อืม
หกละนี่มันก็จะได้ก็เป็นหกอันตัวทั้งหมด
หกแปด
เอาอยู่ในนี่อยู่ในนี่บ่มีบ่
มันเหมือดมาแล้วทางนี้นะผมว่ามาทางนี้มันบ่เหลือเด้อเธอ
ฝนตกหยอดยาง
แอน
ไปหยอดตัว
เลขจะเลขหกนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มันแล้ว
หกกันล่ะ
อืม
เครื่องฟ้าคือกัน
มันมีขีด
ตกไว้
ของปลาพุ่นแม่
แม่นี่ดำมากแล้ว
อยู่แล้วล่ะฝนตกน่ะ
ตกแล้วเนาะเตอว่าโอ้แม่ฝนตกเด้ออยู่ผีมันว่าโทรมาหาแม่
มาตกดอกมันจังได้หลาย
ต้นนี่หยอดได้บ่ต้น
มือหยุด
หยุดบ่
ก็ได้สิหยิบไว้เครื่องฟ้าสีเที่ยวหน่อย
รุ่นเลขทูปบอกก็ได้
เออเลขถูกกับหกอะไรเจ้านี่
หกแล้วบ่
เออกัดหัวอยู่นี่เอ็กทูบหกแล้วนะคะ อันนี้เราไหว้ที่ปู่คนสร้างเด้อค่ะเด้อนี่เด้อกุหลาบ99ดอก หัวหมูสามเพิ่นเอิ้นเหล่าให้ไก่ตัวเนาะค่ะ นี่กำลังเฮ็ดแม่ครู่จุดไทยว่าสั่นน้องแอกจุดลาวว่าสั่นมื้อนี้ลาวพร้อมเด้อค่ะ ไปไกลๆบ่ไกลๆตัวใดเนาะน้องแอกนี่เนาะ
ตกแท้มึง
ได้แน่นอนเบิ่งบรรยากาศแล้ว
เออ
ปูเล่นน้ำแน่นอนนะอยากเนาะ
เลขประทัด68 แตกคักความเลย
แตกครับแตก
แตกระเบิด <laughs> แตกระเบิดเถิดเทิงเลย แม่ครู่จุดไทยเด้อค่ะน้องแอกจะจุดเล่าวว่าซั่นมื้อนี้มีเล่าวพัฒนา ไทยจะออกตัวใดเนาะค่ะตัวเลขของปู่ไปขอสมุดมาดู สมุดปู่อยู่ไสเนี่ยคนมา
ชัดค่ะแล้ว
หกอย่างนอท่านผู้ชมมาเมืองน้ำกัน นี่ อย่าบอกว่าหกสองตัวเลขตอนนี้ย่านตะเบิ่นล่ะค่ะ แต่ว่าคิดว่าหกกันละค่ะนะ หกอีกตัวแน่นอน
หกอีหลี เป็นหาง
อันนี้คือตัวเลขปูเด้อค่ะเด้อ เอาคือตั้งไปอยู่
โอ้
โอ้ไม่
ไปตั้งนะ
จุดเห็นไหม
ที่แคบก็มีไปใช้ ขาเป็นเงา
66แล้วนะคะ66แล้วเด้อ
มันสิว่าเบิ้ลบ่6699
อ้าวของน้องแอกเก้าค่ะ <laughs> บ่ไปไสล่ะค่ะนี่
เพิ่นว่าเก้าคือเก้าดอก เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
เออ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ ปูก็จะเบิ่งว่ามันจะกลับหัวหรือบ่กลับหัวเนาะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือ66แล้วเนาะค่ะ
ซื้อเจ้าของเงิน
0ถ้า0ก็ขอเป็น930นี่ยังสิเด้อเอา9เอา093เนาะค่ะเนาะเออคือของปูเลยเพราะปูจะเด่นที่9เนาะค่ะ แต่ปูก็บอกน้องแอกอยู่ว่า มันคือเป็นตะกับหัวแท้ เพราะว่า เท่าตีความหมายนั่นก็คือว่าผู้เฒ่าคือเสาคักแทนไหมคะอาจจะกลับหัวก็ได้เด้ ตอนนี้ก็คือ66 ของน้องแอคจะเป็น0นะคะของแม่คู่เป็น66แล้วอีกตัวหนึ่งสิเป็นอีหยังเนาะ
งาน
จะเป็นอะไรนะ ย่านเลขเบิ้ลไหมคะ แม่คู่ย่านเลขเบิ้ลปัดเบิ้ลอีหลี
ของไปเจ้า
หนูของหนูเห็นเป็นตาหากัน
ฮะ
เห็นไปค่ะแก
เงียนบ่
บ่เป็นหยังวะ
บอกไปหาก็
มาหักแต่บ่สู้มาหา ยังไม่ถามอยู่บ่
อืม
มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ
โอ้เปิดอยู่ทางในไว้จ้ะ
เปิดตัว อากาศจะเป็นใจให้ได้ค่ะ
ตกฝนตกแน่นอน
อากาศเย็นสบายมากเลย
เล่นน้ำแน่นอน
ปูก็ขึ้นมา รับเอาของเนาะค่ะ แต่ปูมาเดี๋ยวจะเป็นเย็นๆหลดตัวค่ะ เย็นสบายมากกุหลาบก็สวยมาก
กุหลาบมีแต่ดอกงาม
แต่ดอกสวยๆ
งามอีหลีได้งามเสมอพร้อมกุหลาบ
กำลังบานพุ่นนะ เพราะเขาออกบานเพอเวอร์ขึ้นแล้วนะ <laughs> สวยมากเลยกุหลาบ ตัวเลขเข้ากับสิได้สวยๆจังสี่ล่ะค่ะ น้องแอ๊กศูนย์อะไรนะ จะ093บ่เนาะ
เลข66
เออ
งามแม่
งามสวยรวด
หัวม้วนอีกแล้ว หัวม้วนแล้ว00ก็เอาบ่
จะศูนย์ตรงตัว
เออ02ตัวบ่ได้นะ บ่หัวบ่ใหญ่
แปดบ่
บ่8กับ9
ไปเล่าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
ฮะ
เปลี่ยนตัว
บ่
ได้อีกนะ
โอ้ยสอง
สองอีหลี
นายยักษ์จุดได้สอง สองเก้าคัก
อันนั้นเป็นอะไรนะหัวมาแล้วนะคะ แต่ปูเฮ็ดไว้ให้เด้อค่ะ มันจะมี64กับ94นะคะ
เออเพิ่นวง64
64กับ94ที่ปู่บอกว่าปู่จะไปดูมาให้ แล้วเพิ่นก็บอกให้แต่งของไว้ให้เนาะค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่ระมัดระวังนั่นก็คือ1กับ0เนาะค่ะน้องแอกกับจุด0มาแล้วเนาะค่ะ แต่ตัวที่ปู่ให้ระมัดระวังนะคะก็คือ4 64กับ49นะคะไปเอาอันสมุดขันมา ค่ะ เพราะว่าปู่เขาก็จะวงไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ก็จะมี46นะคะ46แล้วก็49ประมาณนี้แหละค่ะ
ได้64
เออ
694สนอง
ยังไงก็4แน่นอนค่ะ ก็จะเป็น664นะคะ เลขจะเบิ้ลไหมแล้วก็จะเป็นเหมือนที่ปู่พูดไหมนะคะ เพราะปู่ท่านจะบอกว่า ตอนนี้ที่เห็นลางๆนะคะ เห็นลางๆนั่นก็จะเป็น94 64เนาะค่ะ ที่ปู่บอกว่าเขาจะจับตัวนี้มาแล้วเพิ่นก็ให้แม่ครู่นี่แต่งเนาะค่ะ แต่งก็จะมีผลไม้ หัวหมูไก่เนาะค่ะเหล่าเป็ดจังซี่เนาะค่ะ ดอกไม้เนาะค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ99ดอกนะคะค้างละ99ดอกเด้อ
กุหลาบเก้าสองตัวระวัง
เออ
สี่
มานี่เอามา
นี่เด้
นี่นะคะที่ปู่บอกไว้นะคะ ระวัง64กับ94นะคะ ที่ปู่บอกนะคะ ที่ปู่บอกไว้นะคะปู่บอกว่าเดี๋ยวปู่จะมาบอกอีกที่นึงแต่ปู่มองเห็นเนาะค่ะว่าบักสร้างมันเอาซีมาเนาะค่ะ แล้ว ขันของแม่ครูนะคะ ก็จะเด่นที่9นะคะ มี9มี6มี4นะคะ แล้วก็ของน้องแอ๊กก็เหมือนกันค่ะ ก็6เหมือนกันนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็น94นะคะ
เห็นคนไว้ตื่น
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว มันมาเล่นแล้ว เอาไอ้เนี่ยมาก็ได้ เอาขั้นโฮมบ่ปล่อยเลย
เอามากางกันเลย
เอามากางนะ
664
ไงเลยไงเลย น่าจะเป็น5ไหมคะ เดี๋ยวดูก่อนนะของน้องแอ๊กนี่จะเป็น5ไหม จุดธูปมื้อนี้นะคะสามารถไป ลาวฮานอยได้
เลข5เลข5
เลข5ก็ตรงกับของปู่เลยนะคะ ก็จะเป็น25นะคะสำหรับของน้องแอ๊ก052 0 0 0 2 5บ่
ว่ามันเลข5
5หรือ6เฮ้ย6ยังไม่เห็นนะลุ้น
ต้องให้มันใหม่เบิดเรา
ลุ้นของน้องแอ๊กนะคะ ตอนนี้
เลข5
เป็นดำๆเดี๋ยวมันใหม่เบิดมันจะสีชัด
<coughs> เลขทูบนะคะก็660เอ้ย664โอ้ยแม่คู่ดีก็ดีเอามาเมืองน้ำกันค่ะ นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่ท่านผู้ชม อันนี้ของแม่คู่นะคะ ที่แม่คู่เป็นผู้จุด แม่คู่จุดรัฐบาลไทยนะคะ
ว่ามันเลข5
แล้วที่ปู่เพิ่นบอกนะคะก็คือ
หา
9 94หรือ64นี่ละเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แล้วเฮาจุดได้ก็คือ
มันได้2 5 ตรงกันแล้วหลีกปูได้2หายมัน
ค่ะ 5หรือ3หนู
5
5เนาะ ของน้องแอ๊กนะคะ ก็จะเป็น025นะคะ ก็จะไปตรงกับปู่เนาะ
ศูนย์ยังศูนย์ยัง
025
ต้องหาหน้า
มา
บ่ขันมันบ่ทันได้ตกกะไอ้นี่เอาออกก่อนเอามาตั้งไว้นี่ เพราะว่าอยากวายกลางแกงมากกว่า ถ้ามันตกจังเอามาใส่ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของน้องแอ๊กนะคะ ของน้องแอ๊กก็จะเป็น 025 นะคะ มื้อนี้เฮาไหว้นะคะ ของน้องแอ๊กจะไปตรงกับปู่ก็คือ 25 เนาะค่ะ 25 แล้วก็ไปตรงของปู่พร้อมเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของปู่คือ 250 นะคะ 250 05 นี่บ่มาโดนละเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่โตที่แม่ครูชอบมากๆ เลยนั่นก็คือ 309 นะคะ ที่แม่ครูมักบักแฮงเลยตอนนี้ เพราะว่าเป็นหยังเอาศูนย์มาใส่ ก็ปู่บอกแล้วไงว่า 1 กับ 0 มาหนึ่งตัวเนาะค่ะ แม่ครูก็จะรูด 9 นี่แหละค่ะ แต่ว่าแม่ครูจะรูดฮอด 94 ก็พอเนาะค่ะ 91 90 92 93 94 ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้ารูด 9 เด้นี่ เพราะวันนี้เราจุดธูปได้อยู่ที่ 664 เนาะค่ะ แล้วมันก็จะเป็นตัวที่ปู่เพิ่นบอกไว้แล้วว่าทำไมไอ้ช่างเอา 4 มา เพราะช่างโน้ตเนาะค่ะ เอาออกมาก็คือ 4 อีหลีเนาะค่ะ ปู่สงสัย 94 กับ 64 นะคะ 9 ค่อนข้างที่จะดังมาก มันจะมาบ่ 9 นะคะ แต่ตัวเด่นของปู่ก็คือ 9 นะคะ มันสิกลับหัวบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เอา มื้อแลงมาเบิ่งกันอีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ ปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะ มื้อแลงก็จะเฮ็ดพิธีอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้แต่งให้เพิ่นเอาไปแลกเข้าสถานที่ก่อนนะคะ ค่ะ คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ